สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดี เพื่อนๆนักข่าวบ้านนอกนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ถนนนิคมลำตะคอง นะครับ เส้นสองสองสามห้านะครับตรงนี้ผมอยู่ที่บ้านเฉลิมราชนะครับ วันนี้อยากจะ พาเพื่อนๆนะครับมา ชิมกาแฟอร่อยๆอีกสัก ร้านหนึ่งจ้ะนะครับ หากมา เส้นนิคมลำตะคองนะครับอยากจะได้ อยากจะทานกาแฟอร่อยอร่อยเดี๋ยวผมจะพาไปมีอยู่ร้านหนึ่งนะครับหลบมุมอยู่นะครับที่จะอยู่ด้านในนะครับตรงนี้ก็จะเป็น นิคมผังสองหรือว่าบ้านเฉลิมราชนะครับตรงนี้ก็จะเป็นศาลาอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันจะมีมุมกาแฟนะครับเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งนะครับผมว่าอร่อยนะนะครับเนื่องจากว่าใช้บริการหลายครั้งแล้วนะครับเราก็จะเข้าซอยนะมาถึงบ้าน <coughs> เฉลิมราชหมู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหากมาทางปากช่องก็จะ ตรงตรงข้ามบิ๊กซีมินิบิ๊กซีนะครับแล้วก็ เลี้ยวรถเข้ามาเข้ามาในซอยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้างสหกรณ์ตรงนี้ก็จะเป็น ธรรมชาตินะครับมีสวนสวนมะพร้าวด้วย นะครับผมจะเรียกที่นี่ว่ากาแฟร้านกาแฟต้นยางเนื่องจากว่ามันจะมีอ่า ต้นยางนะครับต้นยางอายุน่าจะเป็นร้อยกว่าปีตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเข้าไปซอยฝั่งที่หกก็จะมี มุมกาแฟเล็กๆร้านกันเล็กๆนะครับแล้วก็คือ ตรงที่ว่ารสชาติกาแฟของเขาอร่อย นะครับผมผมมาใช้บริการหลายครั้งแล้วนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น มุมมุมนั่งเล่นนะครับก็ เนี่ยก็จะมี พวกดอกไม้ใบหญ้านะครับก็จะมี นะครับรอบๆรอบๆบ้าน รอบๆมุมกาแฟนะอยากจะนั่งตรงไหน ก็นั่งไปเลยนะครับหรืออยากจะไปเดินดูต้นไม้ต้นไม้ก็ นะครับก็จะมีนะครับเนี่ย นะครับ น้องก็ มีต้นหมากต้นอะไรด้วยนะครับร้านกาแฟน้องข้าวโพดนะครับนิคมผังสองหรือว่า
ที่ถนนที่เขาลงท่อไว้มันไม่ลง มันไม่ลงท่อที่เขาขุด เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
นี่ครับวันนี้ผมได้แล้วนะครับนี่เห็นไหมนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่คือ รสชาติเดียวกับที่ผมไปเคยกินที่ อ่าเขาเรียกอะไรนะกาแฟเปิ่นอะรสชาติจะจะแบบเดียวกันเลยนะครับ ตรงที่ว่าไม่หวานมากนะครับตรงนี้ก็แล้วก็จะมีหลากหลายเลย นะครับ นี่คืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่ว่านะครับมันเขาจะจะจะเลือก นะครับทานที่นี่นะครับแล้วมุมนี้ก็จะมาจะมาง่ายนะครับที่ พิกัดก็คือบ้านเฉลิมราชหลังสหกรณ์ผังสองหรือว่าเขาเรียกผังสองทำไมเราจะถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ก็จะ เขาก็จะเรียกบ้านเฉลิมราชกันนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือถ้าเป็นคนชาวบ้านภาษาชาวบ้านก็คือเขาเรียกว่าบ้าน ผังสองนะครับ ก็คือเกิดกัน คนแถวนี้ก็จะเรียกประมาณนั้นแล้วก็บรรยากาศรอบข้างก็คือตรงที่ว่า มันก็จะได้ นู่นอ่ะ มีต้นมะพร้าวด้วยนะครับ วันดีคืนดีก็จะเห็นว่าลูกมะพร้าวร่วงนะครับ แล้วก็ ต้นยางนะครับ มีต้นยางนะครับ ต้นยางสูงมากเลย นะครับ อยู่ข้างร้านเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ บรรยากาศที่บริเวณร้านกาแฟน้องข้าวโพดนะครับ ที่ บ้านเฉลิมราชนิคมผังสองนะครับ พิกัดง่ายๆกิโลเมตรที่สิบสองนะครับ ถนนนิคมลำตะคองนะครับ จากหนองสลายเข้ามา กิโลเมตรที่สิบสองนะครับ มาถึงสหกรณ์ สหกรณ์นิคมลำตะคองนะก็ให้เลี้ยว ให้เลี้ยวขวาเข้ามาหลังสหกรณ์ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็จะเจอนะครับทางไปบ้านฝั่งนิคมนะครับ ผมรับประกันนะครับว่าร้านนี้อร่อยจริงนะครับ นี่เลย